เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัด ที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าว จึงได้กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนให้แก่คณะครู ผู้ปกครอง โดยยึดมาตรการการรักษาระยะห่าง Social Distancing มีการตรวจวัดอุณหภูมิของผู้เข้าร่วมประชุม และให้ผู้เข้าร่วมประชุมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลทุกคนก่อนเข้าประชุม สอง ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีคุณภาพ และทำความสะอาดพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกอาคาร สาม จัดให้มีแอลกอฮอล์เจลทุกจุดเข้าออกอาคาร ห้องประชุม สำนักงาน สถานที่ปฏิบัติงาน และห้องเรียน สี่ จัดตั้งจุดคัดกรอง จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย และจุดล้างมือในทุกทางเข้าออกของโรงเรียน และบริเวณทางขึ้นอาคารเรียน โดยทำการตรวจวัดอุณหภูมิทางร่างกายของทุกคน หากพบว่ามีไข้สูงเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้แยกและคัดกรองซ้ำ โดยคณะครูงานอนามัยของโรงเรียน และหากนักเรียนยังไม่ผ่าน จะประสานผู้ปกครองให้มารับนักเรียนกลับบ้าน เพื่อระวังตนเอง ห้า แจกเฟซชิลด์ให้นักเรียนสวมใส่ และให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หก การจัดรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนแบบปกติ ออนไซต์ ห้องเรียนถูกจัดใหม่ตามมาตรการรักษาระยะห่าง Social Distancing โดยจัดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร แบ่งห้องเรียนแยกเป็นสองห้องจากห้องเรียนปกติ เหลือจำนวนนักเรียนห้องละไม่เกิน ยี่สิบ คน เว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะเรียน หากห้องใดมีนักเรียนเกิน ยี่สิบ คน จะมีฉากกั้นติดไว้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และปรับลดเวลาเรียนเหลือคาบละ สี่สิบ นาที
เจ็ด จัดห้องพยาบาลรองรับนักเรียนที่รู้สึกเจ็บป่วยขณะที่อยู่ในโรงเรียน โดยกำหนดมาตรการในการเข้าใช้บริการห้องพยาบาลอย่างเคร่งครัด แปด งดจัดกิจกรรมที่มีผู้คนแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน และรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกิจกรรม เช่น กำหนดวันให้นักเรียนมาทำกิจกรรมหน้าเสาธง วันละสองชั้นเรียน โดยให้นักเรียนยืนห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนชั้นเรียนที่ไม่ได้ลงมาเข้าแถวหน้าเสาธง ให้ทำกิจกรรมอยู่ในห้องเรียน เก้า จัดให้มีการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อช่วยส่งเสริมการเรียนรู้เพิ่มเติมให้แก่นักเรียนในช่องทางที่หลากหลาย สิบ โรงอาหารโรงเรียนได้มีการกำหนดมาตรการในการใช้บริการโรงอาหาร ดังนี้ หนึ่ง ให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้าใช้บริการ สอง ล้างทำความสะอาดมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลทุกครั้งก่อนเข้าใช้บริการ สาม เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร ขณะรอซื้ออาหารและเครื่องดื่ม สี่ เข้าออกโรงอาหารตามจุดที่กำหนด โดยเข้าทางประตูด้านหน้า และออกทางประตูด้านหลัง ห้า ขอความร่วมมือนักเรียนเตรียมภาชนะส่วนตัวมาใส่อาหาร เช่น กล่องใส่อาหาร แก้วน้ำ ช้อน ส้อม ปิ่นโต เป็นต้น เพื่อนำมาใส่อาหารที่ซื้อจากโรงอาหารไปรับประทานในจุดที่จัดไว้ หก นั่งรับประทานอาหารในจุดที่กำหนด เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้ออกจากโรงอาหาร เพื่อลดการแออัด เจ็ด ไม่อนุญาตให้รวมกลุ่มกัน โดยไม่เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ภายในโรงอาหาร แปด ให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร โดยให้เข้าแถวรอเพื่อดื่มน้ำตรงจุดบริการน้ำดื่ม นอกจากนี้ คณะครูยังได้อบรม ให้คำแนะนำ กระตุ้นให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันตนเองโดยการพูดหน้าเสาธงและกิจกรรมโฮมรูมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทุกคนในโรงเรียนปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และเพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนขณะอยู่ร่วมกันในโรงเรียนแห่งนี้